สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับท่าน แต่ก่อนอื่น ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆครับดูไปให้จบคลิปเลยนะครับเพราะท่านจะได้รู้ว่าเหรียญแบบนี้ ปีพศนี้จะติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญที่สุดครับท่าน ในระดับ UNC นั้นราคาตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ และที่ผ่านการใช้แล้วจะตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับท่าน เพราะว่าปีนี้ จะ หายากพอสมควรนะครับท่านก็ผลิตไม่ถึงกับเยอะหรอกนะครับแต่ว่า ราคาดีมากเลยนะครับท่าน หาแต่ละวันก็จะหาเจอนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือผมหามาตั้งนานครับกว่าจะ ได้ครับสำหรับเหรียญนี้ครับเพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับเนี่ยมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆฟัง ยังไม่ค่อยมีเวลาที่จะไป ทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนนะครับแล้วกันนะครับท่านว่า นี่ครับ เป็นลักษณะของเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมครับนี่เก้าเหลี่ยมนะครับ เก้าเหลี่ยมนะครับนี่ดูดีๆนะครับท่านสังเกตดูดีๆเลยครับ นี่ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังนี้ก็ชัดเจนนะครับตัวหนังสือส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่9ครับท่านเรามาดูบรมรูปพระองค์ท่านเนี่ยนี่ครับโอ้โหคมชัดเจ๋วมากครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านสวยงามมากครับเนี่ยโอเคครับตัวหนังสือก็ชัดเจนครับบรมรูปพระองค์ท่านก็ชัดเจนแล้วก็รัชกาลที่9นี่ก็ชัดเจนครับท่านสวยงามจริงครับสำหรับเหรียญนี้ครับ แล้วมาดูขอบเฟืองครับนี่ขอบเฟืองสวยงามมากนะครับขอบเฟืองคมชัดมากครับนี่ครับเห็นชัดเจนเลยนะครับนี่เห็นไหม ทุกตารางนิ้วเลยนะครับ เป็นนิกเกิลกับสีทองนะครับเนี่ยนิกเกิลกับสีทองนะครับเอ้ยไม่ใช่พูดผิดครับ นิกเกิลกับทองแดงนะครับเนี่ยที่ผสมกันครับ อยู่ปูนิกเกิลกับทองแดงนะครับเมื่อกี้ก็พูดผิดไปอีกแล้วครับสีทองเฉยเลยทั้งๆที่เป็นทองแดงกับนิกเกิลนะครับเนี่ยเหรียญนี้ครับ ส่วนด้านหลังครับมาดูครับ ประเทศไทยครับพ.ศ. 2536ครับท่าน2536นะครับเนี่ยเหรียญนี้ครับ ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามส่วนด้านล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราบิกนะครับ สวยงามกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน แบบนี้มีราคานะครับเนี่ย ติดอยู่1 ใน 10อันดับ ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากซะด้วยนะครับนี่อยู่ที่อันดับที่10ครับท่าน ติดอยู่ที่อันดับที่10อันดับสุดท้ายพอดีครับสำหรับปี2536นี้ ผลิตอยู่ที่46 ล้าน 992,000 เหรียญนะครับท่าน โอ้โห เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย 46,992,000 เหรียญนะครับท่าน โอ้โห ก็เยอะอยู่นะครับตั้ง40 กว่าล้าน แต่ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากซะด้วยสิครับเนี่ย อันดับที่ 10 อันดับสุดท้ายครับท่าน ความหนาของเหรียญอยู่ที่ 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมครับท่านสำหรับเหรียญพระเศียรเล็กอย่างหนานะครับเนี่ยมันเลยแพงมันก็เลยเยอะไปหน่อยครับท่าน ในระดับ UC ตกอยู่ที่เหรียญละ 80 บาทครับท่าน ไม่เยอะนะครับ ปี2536เนี่ย ตกอยู่ที่เหรียญละ 80 บาทครับท่าน ต่อหนึ่งเหรียญนะครับ UNC นะครับ แต่ถ้าผ่านการใช้แล้วตกอยู่ที่เหรียญละ 15 บาท ถึง 30 บาทเท่านั้นเองครับท่าน 15 บาทถึง 30 บาทเท่านั้นเองนะครับท่าน ทั้งที่ผลิตน้อยนะครับ ผลิตน้อยหายาก แต่ท่านอย่าลืมว่า 46 ล้านไม่น้อยแล้วนะครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ถ้ามีนะครับ อย่าลืมครับ อนาคตไม่ธรรมดา แน่นอนเลยนะครับ